กรณีของปูนซิเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น SCC นะครับหรือเรียกติดปากว่าหุ้นปูนใหญ่เนี่ยนะฮะก็งบออกมาแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับตอนแรกก็ตกอกตกใจแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บเพราะว่าถ้าดูไตรมาสสองเนี่ยเขารายงานกำไรสุทธิคุณนะชัยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นนะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็มีรายได้โดยรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท อันนี้รายได้ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งถือว่าดีขึ้นเล็กน้อยนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในไตรมาสแรกนะครับหลังจาก ครึ่งปีแรกนะครับหลังจากที่ไตรมาสสองออกมาในงวดครึ่งปีแรกเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และก็มีรายได้จากการขายนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท อันนี้ยอดขายเนี่ยอาจจะลดลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เป็นตัวเลขบรรทัดสุดท้ายนะ
ครับ
กลมๆแต่ว่าแต่แต่นะครับปรากฏว่ากำไรที่เราบอกว่าออกมาเนี่ย หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะปรากฏว่า มันไม่มันมีกำไรพิเศษครับเป็นรายการพิเศษ
ครับครับ
เอ่อก็เป็นเป็นเอ่อเป็นรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับมีกำไรพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับคุณอาชัย
ครับ
อ่าก็เป็นผลมาจากกรณีเรื่องของเอ่อเขาเนี่ยทางปูนซิเมนต์ไทยเนี่ยไปลงทุนในหุ้นในบริษัทที่ชื่อว่า พี ที จันทราอาสรีแปซิฟิกนะฮะก็ ตรงนี้ฮะก็ถือว่า เป็นบริษัทที่ทางปูนเนี่ยเขาไปถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พี ที จันทราอาสรีเนี่ยเขาก็ไปลงทุน ซื้อหุ้น Aster Chemical Sand Energy นะฮะอันเนี้ยแต่ปรากฏว่าที่เขาไปลงทุนเนี่ยฮะปรากฏว่าเขาไปซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมไง
อ
อ่าก็คือซื้อของถูกอะพูดง่ายๆเพราะว่าพอซื้อปุ๊บพอไปตีเอ่อ
ืม ครับ
เอ่อเป็นการซื้อกิจการในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิ มันก็เลยเกิดกำไรส่วนต่างเกิดขึ้น
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทตรงนี้ไง
ครับอืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่า พี ที จันทราเนี่ย อาซารีเนี่ยไปซื้อ Asset Chemical Aster Chemical นะฮะเอาง่ายๆตรงนี้กันแล้วก็ ไปซื้อในราคาที่คือดีลได้ถูกอ่ะ
ครับอืม
อ่าแล้วก็พอมันต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมนะฮะมันก็เลยมีส่วนต่างที่เกิดขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เลยก็เป็นที่มาในแง่ของกำไรบรรทัดสุดท้าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไง
ครับ
อันนี้ก็คือภาพรวมๆก่อนนะฮะแต่ถ้าเราไปเจาะในแง่ของ ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยอย่าลืมนะฮะเขามีหลากหลายธุรกิจนะ ถ้าไปดูนะฮะในกำไรไตรมาสสองแล้วกันนะครับว่ามันจะแยกในรายกลุ่มเลยนะครับว่ามาจากไหนบ้างนะครับปรากฏว่าอ่ะอย่างงบรวมเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดนะฮะอย่างที่รายงานไว้นะครับ เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับซีเมนต์เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะ กลุ่มนี้เพิ่มขึ้นดีนะประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ คุณชัยนะฮะตัวบรรทัดที่สองนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้อาจจะยังไม่ดีขึ้นก็คือตัวของ Smart Living กับ Distribution อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกค้าปลีกของเขานี่ก็ลดลงนะครับติดลบไปหกร้อยกว่าล้านบาท
ครับ
SCG Decor อันนี้เป็นพวกวัสดุพวกที่คอตโต้พวกอะไรพวกนี้คุณณชัยพวกสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ลดลงนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ที่ตัวเลขตองสองนะครับสองร้อยยี่สิบสองล้านบาท อันนี้ในไตรมาสสองนะครับแต่จุดที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือ SCG Chemical คุณณชัย เนี่ยฮะตัวเลขออกมา อุ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเลยเหรอเดี๋ยวดูกันนะตัวเลขใช่หรือเปล่านะครับ
ครับครับอ่าอ่า
อืมนะฮะ ผมดูตัวเลขมันน่าจะเป็นหนึ่ง สองพันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวดูดูตัวเลขอีกทีนะครับทางทีมงานครับเพราะว่า ตัว Chemical เนี่ยถือว่าดีนะ
อ่าครับครับ
อ่า มันมีตัวเลข เอ็น เอ ก็เนื่องจากว่าถ้าไปดูในไตรมาสแรกเนี่ย ปรากฏว่าไตรมาสแรกเนี่ยเขามีขาดทุนสุทธินะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท อันนี้ไตรมาสแรกนะแต่ไตรมาสสองเนี่ยก็เรียกว่าพลิกกลับมามีกำไรนะครับและกำไรดีด้วยนะสำหรับ
ครับ
SCC เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลตัวเลขนิดหนึ่งครับผมว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอ confirm นิดหนึ่ง ตัวเลขในแง่ของไอ้ส่วนของ chemical นะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเป็นไฮไลท์เลยนะฮะเพราะ
ถูกถูกแล้วเพราะว่ามันรวมกันมันได้หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดสามพันสามร้อยสามเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นสอง อ๋อ อ๋อเอา chemical ตัวนี้มันไปรวมรายการพิเศษเอาขอขออภัยฮะอ่าขออภัยขออภัยนะครับ
ใช่มันรวมเป็นการพิเศษไงครับอ่าใช่ครับครับครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นอ่าเนี้ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของ
ครับ อืม
เอส ซี จี พี อ่าอันนี้ก็เป็น packaging
อืมครับ
อันนี้ก็พันสิบล้านบาทอันนี้ก็ออกมาก็อาจจะลดลงนะครับแต่ว่ามันดีกว่าคาดนะครับแล้วก็อื่นๆนะฮะก็เพิ่มขึ้นนะฮะอยู่ที่ธุรกิจอื่นๆเนี่ย
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้าน อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะถ้าดูโดยรวมทั่วไปก็ถือว่าพอใช้ได้นะ
ครับ <laughs>
พอใช้ได้อยู่พอใช้ได้อยู่นะครับก็ปิโตรเคมีก็ถ้าไม่รวมรายการพิเศษอันนี้ก็ติดลบเหมือนกันนะ
ครับ
เออนะแต่ก็ดูดูดีขึ้นนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านเนี่ยในกลุ่มของปิโตรเคมีนะเคมีภัณฑ์เนี่ยประมาณสักเกือบเกือบ
ครับ
สามพัน ล้านเนี่ยแต่ครั้งนี้ถ้าเราหักลบกลับไปเนี่ย เอ่อเอา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะตกประมาณสักเท่าไหร่ดีคุณท้าชัยสอง สองพันไหม ก็ติดลบแค่ สองพัน นะ
ใช่ครับใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อาจจะติดลบน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าไตรมาสแรกนะครับอันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะฮะสถานการณ์ดีขึ้นสำหรับตัวของปูนซีเมนต์ไทยนะครับอันนี้ก็ถือว่าออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเยอะ
ครับ ก็มาแต่ตอนนี้นี่ราคาหุ้นถูกขายทำกำไรออกมาละ
ครับ อืมครับ
อืม นะครับ
โอ้โหแปดบาทเลยนะลงมาตอนนี้
ใช่ใช่ครับก็เพราะว่าที่ผ่านมาราคาเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ผมดูบทวิเคราะห์หลังจากที่
อืมครับ อืมครับ
SCC เขาแจ้งงบเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ ก็ยังไม่ได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นมานะครับคือ
อือฮึ
consensus เขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ บาทเอง
อ๋อ
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะ
ใช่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 แต่ก็มีบางโบรกนะครับที่ที่ให้ราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นไปอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นของโกเบก
อืม ครับ อืม อ๋อ
นะครับผมเป็นของโกเบกอ่า
ใช่ใช่คุณโกเบกนี่ของคุณสุวัสดิ์ศรีสาดก
ครับอืม ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่าก็ล่าสุดเนี่ยก็ก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะว่า
อ่า
เอ่อแนะนำซื้อนะ
ครับผมครับ
ราคาเป้าหมายที่คุณณชัยบอกสองห้าสอง
ครับอืม
สะท้อนถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่งขึ้นของธุรกิจหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจเคมีภัณฑ์และซีเมนต์นะฮะ
ครับครับ
รวมถึงอัตรากำไรที่ดีขึ้นในธุรกิจบรรจุภัณฑ์
อืม
แล้วก็การปรับเพิ่มการปรับราคาครั้งนี้ก็ยังสะท้อนถึงศักยภาพในการปรับปรุงงบ งบดุล
อืมครับ
หลังจากที่มีการขายหุ้นของ พี ที จันทราอัสรีออกไปนะฮะบางส่วนนะครับก็ซึ่งน่าจะเพิ่มความยืดหยุ่นในแง่ของทางการเงินของ SCC และก็ปลดล็อกเรื่องเงินทุนสำหรับการเติบโตในอนาคต
ครับ
อันนี้ในมุมมองคุณสุวัฒน์นะครับแล้วก็มองถึงตัวของ
ครับ
โครงการ S เอ่อ แอล เอส พี เนี่ยนะครับก็จะกลับมาดำเนินการผลิตได้อีกครั้งหนึ่งภายในเดือนสิงหาถึงกันยายนนี้นะครับ โดยได้รับแรงหนุนจากอัตรากำไรขั้นต้นของโพลีโอลิโพลีโอเลฟินและก็แนฟท่าที่ดีขึ้นอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่งไอ้คงลงปิโตรเคมีเขานะครับไอ้ตัวเนี้ยที่ยังเป็นปัญหาอยู่แต่ถ้ากลับมาผลิตได้จริงนะฮะก็น่าสนใจว่าสิงหากันยาก็เท่ากับว่าไตรมาสสาม
ครับ อืม
จะมีรายได้นะจากยอดขายจากตัวของ
ครับ
แอล เอส พี ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของคุณสุวัฒน์สินสาดกนะครับอันนี้มองมุมมองในเชิงของ ราคาหุ้นนะสำหรับตัวของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ พูดถึงปูนซีเมนต์ไทยต่อสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่คุณกรภัทรก็พูดถึงเหมือนกันที่จีนใช่ป่ะฮะ
อ่าครับ อืมใช่ครับ
ที่จะมีการประชุมคณะกรรมการการเมืองของจีนนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ซึ่งมีการจัดมีการประชุมอย่างที่คุณกรภัทรพูดถึงเมื่อสักครู่อันนี้ก็ถูกมองว่าเออน่าจะทำให้ ในแง่ของ supply มันลดลงไปแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายเนี่ยผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่คุณกรภัทรให้เป็นหุ้นแต่ยังไม่ให้ราคาเป้าหมายแต่ผมขออนุญาตเสริมนะเพราะในบทวิเคราะห์ของกรุงศรีเองนะครับอย่างสามหุ้นที่คุณ ในกลุ่มนี้ที่คุณกรภัทรให้ไว้อย่างปตทเนี่ยราคาเป้าหมายของกรุงศรีนะสามสิบสองบาทห้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวของ PTTGC เนี่ยยี่สิบแปดบาท นะครับแล้วก็ ขออภัยปตทเนี่ยสามสิบสองบาทห้าสิบใช่ไหมฮะไทยออยล์สามสิบสามบาท PTTGC ยี่สิบแปดบาทนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นราคาเป้าหมายสำหรับหุ้น
ครับ ครับผมครับครับ
ของในกลุ่มของปตทนะฮะอันนี้เป็นราคาที่ทางกรุงศรีให้ไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจีนนะครับนะฮะนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของปูนใหญ่แล้วก็เลยไปถึงกลุ่มพลังงานไปด้วยนะครับนี่ฮะอันนี้ก็ในกลุ่มนี้นะครับออกมาแล้วนะครับ
อืม ครับอืม